ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกสะระแหน่นะคะวันนี้อิ๋วชวนปลูกค่ะจะเอาเคล็ดลับดีๆในการปลูกและการดูแลรักษาสะระแหน่ให้อยู่กับเราคงทนไปยาวๆนะคะไม่ตุยไม่ตายไปก่อน ที่จะครบขวบปีนะคะส่วนมากแล้วเพื่อนๆจะมีปัญหาว่าปลูกงามอยู่ดีๆงามลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะงามลักษณะแบบนี้อยู่ดีๆได้ชื่นชมอยู่ไม่นานนะคะในที่สุดเขาก็จะอำลา จากค่ะไปเกิดดาวอื่น ไปตามๆกันนะคะถ้าเราไม่มีเคล็ดลับในการดูแลรักษาดีๆนะคะ งามได้ชื่นใจอยู่สักนิดสักหน่อยนะคะกำลังได้ชื่นใจกำลังได้อวดกำลังได้ถ่ายรูป ไม่กี่วันเขาก็จะเรียบร้อยไปนะคะ ใครไม่อยากจะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะมาฟังในคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวอิ๋วจะ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ พอดีว่า ก่อนที่จริงแล้วอิ๋วจะไม่ได้ปล่อยให้เขางามขนาดนี้นะคะเพื่อนๆในไม่ว่าจะปลูกลงแปลงเพื่อขายหรือปลูกลงในกระถาง ในกล่องโฟมหรือในถุงนะคะจะไม่ปล่อยให้งามแบบนี้นะคะเพราะว่า เคยทำวิดีโอบอกเพื่อนๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าสะระแหน่เนี่ยเขาจะมีอายุของเขานะคะ มี เถาเลื้อยของเขาเนี่ย พอขึ้นมาได้สุดเนี่ยค่ะเขาจะพอแค่นี้นะคะจนกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราบำรุงใบให้ปุ๋ยทางใบเขาก็จะงามอยู่แต่ว่าลำต้นเขาเนี่ยค่ะเขาขึ้นมาแล้วเขาก็จะหมดอายุนะคะถ้าเราไม่เอาออกอะค่ะ ไม่เอาออกเขาก็จะค่อยๆทยอยใบร่วงนะคะใบร่วงแล้วก็เถาแก่แล้วก็จะหมดอายุแล้วก็จะแห้งไปเป็นเถาๆไปนะคะ ธรรมชาติของสะระแหน่เนี่ยการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะมีเง่าใต้ดินนะคะแทงเข้าไปแทงออกมาอยู่เรื่อยๆอะค่ะ เถาตัวนี้หมดอายุไปตัวใหม่ก็จะขึ้นมานะคะเราจะต้องเปิดโอกาสนะคะเพื่อนๆเปิดโอกาสให้แสงข้างบนส่องลงถึงข้างล่างนะคะแล้วไอ้ตัวเล็กๆข้างล่างเขาจะแทงขึ้นมาใหม่นะคะเขาก็จะพวกนี้ก็จะมีชีวิตต่อนะคะแล้วก็จะงามต่อไปให้เราได้เก็บกินอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเถาที่ขึ้นมาใหม่ก่อนหน้านี้เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กินไม่ได้ใช้นะคะหรือไม่ได้เอาไปปลูกต่อเพื่อนๆก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะตัดลงจำมิดเนี่ยค่ะเอาเป็นกรรไกรคมๆตัดนะคะเพื่อเปิดแสงเปิดโอกาสให้แสงส่องลงไปถึงข้างล่างนะคะเพื่อตัวที่อยู่ข้างล่างจะโผล่ขึ้นมาใหม่ จะเจริญเติบโตต่อไปแบบนี้ ของเพื่อนๆจะไม่ตายนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆหวงเพื่อนๆตัดแค่ยอดนะคะตัดแค่ยอดแต่ว่าเถาตัวนี้ยังรกครึ้มอยู่นะคะแสงยังไม่ลงไปข้างล่างนะคะ พวกที่ จะขยายพันธุ์อยู่ข้างล่างเขาขึ้นไม่ได้เขาไม่โดนแสงเขาขึ้นไม่ได้เขาก็จะหมดอายุไปนะคะเป็นสาเหตุที่ว่า พืชที่เพื่อนๆปลูกในกระถาง ซึ่งมันมีเนื้อที่ดินอยู่จำกัดอยู่แล้วทำไมมันถึงได้ไปไวนะคะในสำหรับในส่วนของสะระแหน่นะคะเพราะว่าเขาขยายพันธุ์ต่อไม่ได้นะคะเนี่ยใบพวกนี้ที่มันแก่มันหมดอายุมันจะร่วงลงไปนะคะร่วงลงไปเยอะๆเยอะๆก็จะไป ปิดแสงทึบนะคะตัวเนี้ย เล็กๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้ขึ้นก็จะเรียบร้อยนะคะวิธีการก็คือเพื่อนๆตัดนะคะตัดจำมิดเลยนะคะ ตัดออกให้หมดเลยพวกมืออาชีพทั้งหลายเนี่ยเขาจะใช้กรรไกรตัดให้เกลี้ยงเลยนะคะแล้วก็เอาดินกลบนะคะเอาดินกลบบางๆนะคะแล้วยอดพวกนี้ก็จะแตกขึ้นมาใหม่แล้วก็จะงามอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆถ้ามีแค่กระถางสองกระถางเพื่อนๆทำแบบนี้เลยไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า หลังจากที่เราตัดเนี่ยประมาณแค่ 7-10 วันเขาก็จะงอกขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เก็บกิน เหมือนเดิมนะคะมันจะไม่ต้องทิ้งระยะเวลานานนะคะแต่ถ้าไม่เอาออกนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันขึ้นมาไม่ได้นะคะ ไอ้พวกที่อย่างเงี้ยพอเราตัดออกนะคะเราก็จะพวกหนอนพวกอะไรมันก็จะไปด้วยค่ะพวกศัตรูทั้งหลายไปหมดนะคะ มันก็จะเป็นการดูแลอีกแบบหนึ่งนะคะเนี่ยเห็นไหมที่จริงแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ถูกต้องเพื่อนๆปล่อยไว้แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะพอดีว่าอิ๋วป่วยไป2 อาทิตย์นะคะมันก็เลยงามแบบอย่างเงี้ยค่ะ คาดว่าถ้าอิ๋วไม่มาจัดการนะคะอีกสักอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์ เขาก็จะเริ่มใบร่วงเริ่มแห้งเถาก็จะเริ่มแก่แล้วก็จะเริ่มไปนะคะข้างล่างขึ้นไม่ได้กระถางนี้ก็จะเรียบร้อยนะคะเนี่ยเป็นวงจรของเขานะคะ ข้อแนะนำที่อิ๋วจะบอกเพื่อนๆอยู่ตลอดนะคะก็คือให้ตัดให้เตียนแล้วก็เอาดินกลบนะคะดินผสมปุ๋ยผสมแกลบผสมใบไม้แห้งก็ได้นะคะสูตรเดิมๆของเรานั่นนะคะกลบเข้าไปให้เต็มนะคะเดี๋ยวยอดใหม่เขาจะงอกขึ้นมานะคะอันนี้เป็นวิธีการ ดูแลรักษาให้เขาอยู่กับเราได้นานๆนะคะพืชกระถางถ้าดินพร่องลงไปเนี่ยค่ะต้องเติมให้เต็มอยู่ตลอดเพราะว่าเขาจะมีการย่อยสลายแล้วก็ยุบตัวลง ไหลออกอะไรประมาณนี้ค่ะเราต้องหมั่นเติมเขาเรื่อยๆเพื่อนๆจะได้สะระแหน่ที่ใบใหญ่ๆงามๆหอมๆได้กินอย่างนี้ตลอดนะคะ ส่วนถ้าเกิดการทำขายเหมือนของอิ๋วเนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่า งามอย่างนี้เต็มที่แล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เอาออกขายหรือขายยังไม่หมดเพื่อนๆถ้ามันยาวอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะโทรมนะคะเดี๋ยวมีตัวอย่างที่โทรมๆแล้วเริ่มโทรมๆแล้วให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะคือป่วยนานเกินนะคะอิ๋วป่วยไป2อาทิตย์นะคะสภาพต้นไม้อิ๋วก็จะโทรมนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมคะเนี่ยค่ะ ใบที่เคยงามๆเนี่ยเขาก็จะร่วงออกใช่ไหมคะร่วงออกแล้วทีนี้ ถ้าเราไม่ได้บำรุงดูแลต่อนะคะ พวกนี้ก็จะหมดอายุแล้วก็จะเริ่มเรียบร้อยไปนะคะ ทั้งอันนี้ทั้งเนี้ยก็จะหมดอายุแล้วก็จะเรียบร้อยนะคะวิธีการดูแลเราก็ต้องตัดให้สั้นนะคะตัดเหลือข้อตาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะไม่เหมือนในดินเนาะในดินเนี่ยพวกไหลพวกอะไรเขาจะมีเยอะนะคะแต่ในถุงมันเนื้อที่มันจำกัดนะคะถ้ามีไหลมีอะไรอยู่แล้วมันก็จะมีอายุต่อนะคะนี่ถ้ามีแทงอย่างนี้ก็จะไม่มีปัญหานะคะเพื่อนๆก็ ขลิบตัดแต่งเอาแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบปุ๋ยเกล็ดลดนะคะเขาก็จะงามขึ้นนะคะ อย่าปล่อยให้ยาวเฟื้อยแบบนี้นะคะขายไม่ได้ราคาด้วยนะขายไม่ได้ราคาแล้ว <coughs> ก็จะ ไปไวนะคะจะสู้แบบสั้นๆแบบนี้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นสั้นแล้วก็เป็นพุ่มเนี่ยค่ะลูกค้าก็จะชอบประมาณนี้นะสำหรับเคล็ดลับที่เพื่อนๆจะทำขายนะคะเนี่ยค่ะมัน ถ้าเป็นทรงใส่ในถุงเนี่ยก็จะหมั่นขลิบยอด ให้เขาแตกอยู่เรื่อยๆมันจะเป็นทรงพุ่มสวยแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดปลูกในกระถางเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายเพื่อนๆตัดสั้นเลยแล้วก็เอาดินกลบเข้าไปใหม่ดูแลใหม่ให้เขาฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นะคะแบบนี้นะปลูกไปกี่ปีกี่ปีได้เลยรับรองไม่มีตายนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะสำหรับสะระแหน่ค่ะโอเคค่ะสำหรับเรื่องของสะระแหน่ในวันนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ